ปาดปาดปาดเด็กบางคนเห็นแล้วตกใจครับ ข้อนี้ไม่กล้าทำแน่นอน โอ้โห จะทำอย่างไร มาดูกัน เราจะใช้วิธีการดึงตัวร่วมนะครับ มันมี 2778 ยกกำลัง 3 กับยกกำลัง 2 เนี่ย ตัวที่ซ้ำกันนะครับนะมันลบกันใช่ไหม ดึงตัวที่ซ้ำกันออกมา ซ้ำกัน 2 ตัวนะซ้ำกัน 2 ตัวดึงออกมานะครับ 2 ตัวซะ อันนี้เหลือ 1 ตัวนะครับ2778 ลบด้วยตัวนี้ ดึงแล้วตัดออกนะ ดึงแล้วตัดออกนะเหลือ 2777 ว้าว เนี่ย ลบกัน8ลบ7เหลือ 1 โอ้โห ตัดล่างเหลือ 1 นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้มันคูณอยู่ใช่ไหม แล้วก็มาบวกนะฮะมี 2 พจน์นะ2ตัวนี้นะ นี่กำลัง 2 นี่กำลัง 3 นะครับ ดึงอะไรออกมาดี ก็ดึง 2777 ยกกำลัง 2 กันนะนี่มันกำลัง 2กำลัง 3 ดึงกำลังน้อยออกมานะครับ ดึงแล้วตัดโชะเชะ เหลืออะไร เหลือ 2778 ลบ ลบด้วย 2777 พอเหลือ 1 ตัวใช่ไหมทำไมถึงติดลบล่ะวีดีว่าถ้ามันมีตัวแปร ax บวกตัวแปร bx นะครับ ถ้าเราดึงออกมานะฮะดึงสมมติว่าดึง x ออกมา 1 ตัว ดึงลบ x ออกมานะ เครื่องหมายนะครับนะเครื่องหมาย a ตัวนี้จากลบก็เปลี่ยนเป็นบวก จากบวกก็จะเปลี่ยนเป็นลบนะฮะลองย้อนกลับคืนดูนะฮะว่ามันเท่ากันไหมลบคูณลบเป็นบวกนะได้บวก b นะฮะโอเคนะครับ ถ้าดึงออกมาดึงลบออกมาครับ อันนี้มันไม่เปลี่ยนเนี่ยเราจะผิดทันทีนะครับ ในตอนนี้ลบกันเหลือ 1 ว้าว ต่อไปครับ 2,778 มายกกำลัง 2นะครับ ลบกับ 2,777 ยกกำลัง 2 ได้เท่าไหร่ ตัวนี้เราใช้สูตรอะไรนะ หน้ากำลัง 2 ลบหลังกำลัง 2 มีสูตรว่า หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังไปนะครับ หน้าคือตัวนี้นะ หลังคือตัวนี้นะ โอเค ผลลบกันก่อนนะครับ 27778 ลบกับ 27777 นะฮะ บวกกัน 2778 บวกกับ 2777 นะฮะ ลบกันเหลือ 1 โอเคงั้นบวกกันนะครับ 78 บวกกันได้ 15ทด 1 7บวก7ได้ 14 14บวก1เป็น 15ทด 1 7บวก7 14บวกอีก1เป็น 15ทด 1นะครับ2บวก2เป็น4นะครับ ก็บวกอีก1เป็น 5 คำตอบคือ 5,555 นั่นเอง โอเค